จังหวัดภูเก็ตแถลงข่าวเปิดตัวปฏิทินภูเก็ตเมืองกีฬา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมกีฬาแห่งปี โดยรวบรวมมหกรรมกีฬาเด็ดระดับสากล มาไว้ในปฏิทินภูเก็ตเมืองกีฬา เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปิยพงษ์ชูวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายดำรงชัยเสนา ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตและนายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ต ร่วมแถลงข่าวการจัดการแข่งขันกีฬา เปิดตัวปฏิทินภูเก็ตเมืองกีฬา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Phuket Sport Calendar City สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานสนับสนุนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนภูเก็ต เข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าว ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตเฟสติวัล ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต นายดำรงชัยเสนา ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า การกีฬาแห่งประเทศไทย ในฐานะหน่วยงานของรัฐ ได้รับนโยบายภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อดำเนินการจัดตั้งเมืองกีฬา ตามนโยบายของจังหวัดภูเก็ต เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้การจัดกิจกรรมกีฬา Sport and Event เป็นอีกแนวทางในการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ซึ่งจังหวัดภูเก็ต ในฐานะหนึ่งใน สิบหก จังหวัดทั่วประเทศ ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเมืองกีฬา จึงได้จัดทำโครงการ การจัดการแข่งขันกีฬา เปิดตัวปฏิทินภูเก็ตเมืองกีฬา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Phuket Sport Calendar City สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการสนับสนุนให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ต ให้ความสนใจในการออกกำลังกายและเล่นกีฬา สร้างสุขภาพพลานามัยที่ดี ช่วยพัฒนานักกีฬา บุคลากรกีฬาไปสู่ความเป็นเลิศและอาชีพ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ อีกทั้งเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของภูเก็ต เมืองกีฬาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้นักกีฬาและนักท่องเที่ยว ได้วางแผนในการเข้าร่วมกิจกรรมกีฬา และท่องเที่ยวอีเวนต์ต่างๆ ที่ตรงกับการจัดการแข่งขันกีฬา และเพื่อให้กิจกรรมต่างๆ เป็นอีกหนึ่งในการขับเคลื่อน และส่งเสริมการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมกีฬา ให้จังหวัดภูเก็ต เป็นศูนย์กลางด้านการจัดกิจกรรมกีฬา และอีเวนต์ต่างๆของภูมิภาค เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตต่อไป